แพะเด้อครับ แพะแพะนี่ ครับไปมาเบิ่งแพะเด้อครับเด้อ แพะของ ผู้ใดวุ้นี่ ผมขี่รถผ่านมานี่บ้านเขาเจ้าครับ เห็นแพะก็เลยมาถ่ายรูป มากับเด็กน้อยครับผม อยากเบิ่งแพะนะครับ แพะมันก็จะฮ้องแบะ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 นี่แหละครับนี่นี่นี่ นี่แพะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายแพะให้ FC เบิ่งเด้อครับเด้อแพะแพะ เป็นสัตว์เศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งอยู่บ้านนอกจากงัวควายแล้วก็ เป็นแพะนี่แหละครับ เบิ่งแพะกันครับผม
ให้มากิน โอ้ย ย่างกันกิน กินกิน กินไป กินยังไง โอ้ยว่าไง พ่อใหญ่ หัวใหญ่
ครับจ่าฝูง จ่าฝูงเลยครับนี่จ่าฝูงไม่ละครับผม
ใหญ่โพดครับ
ครับผมแพะจ่าฝูงครับ
ผู้ใหญ่โพดครับ
อันนี้คือจ่าฝูง นี่ตัวนี้จะออกไม่หาผมเลยนี่ ครับผม
มันคือเมื่อกี้ยาขึ้นครับ
<laughs>
ตอนนี้มันยาขึ้น พ่อบอย
แพะไม่ตัวเนี้ยครับผม ครับผมขอบคุณที่ กดติดตามแล้วก็ เป็น FC ใหม่ๆนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผมบ๊ายบายครับ